ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Easy Lifestyle and DIY ของเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ELDIY ทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมา reset drum นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับสำหรับเครื่อง Brother นะครับ DCP เจ็ดศูนย์ห้าห้า นะครับหน้าจอขึ้นบอกว่า drum end soon นะครับผม สำหรับเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ทำการเปลี่ยนแม่แบบหรือว่า drum ใหม่นะครับผมแล้วเครื่องยังฟ้องลักษณะนี้อยู่นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ reset เขานะครับผมวิธี reset ไม่ยากนะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดฝา cover นะครับจากนั้นกดปุ่ม clear จะสังเกตว่าหน้าจอจะขึ้นบอกว่า replace drum นะครับกดลูกศรบวกขึ้นไปนะครับผม หลังจากนั้นก็ปิดฝา cover เหมือนเดิมนะครับผมแค่นั้นนะครับผมเป็นการ reset drum แล้วนะครับ คือถ้าเราเปลี่ยน ลูก drum ใหม่แล้วเครื่องยังฟ้องว่าตัว drum นะครับไม่สามารถ reset ได้หรือว่า drum ยัง end soon อยู่นะครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใช้คำสั่งในการ reset แม่แบบ Imaging Unit หรือว่า drum นะครับก็ทำการเปิดฝา cover นะครับหลังจากนั้นกดปุ่ม clear แล้วก็กดปุ่มบวกขึ้นไปนะครับผมเครื่องจะทำการ reset drum ให้เรานะครับ หลังจากนั้นก็ จะใช้งานได้เป็นปกติแล้วนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเรา ลองมากด test นะครับผมในส่วนของ status ของเขาดูนะครับ ว่า แม่แบบ drum นะครับแม่แบบหรือว่า Imaging Unit นะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า drum นะครับ ถูก reset หรือยังนะครับก็มาดูนะครับผมตรงนี้ก็ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ